นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทย เรียนเรื่องสระเออ นักเรียนพูดตามครูนะคะ สระเออ สระเออเนี่ย ถ้ามีตัวสะกด ออ่างจะเปลี่ยนรูปไปเป็นสระอิ อย่างเช่น ดอเออนอเดิน
ดอเออนอเดิน
เดี๋ยวคุณครูจะให้ตัวแทนนักเรียนนะคะ ออกมาอ่านแล้วให้เพื่อนๆอ่านตาม ใครจะเป็นตัวแทนคะ
ค่ะ ดอเออนอเดิน ดอเออนอเดิน มอเออนอเมิน มอเออนอเมิน ตอเออมอเติม ตอเออมอเติม ลอเออกอเลิก ลอเออกอเลิก นอเอนอเนิน นอเอนอเนิน
เดี๋ยววันนี้ครูมีเซียมซีมาให้นักเรียนเล่น ใครเคยได้เล่น ใครเคยเล่นเซียมซีบ้าง สนุกไหม สนุก แต่วันนี้เซียมซีของครูจะไม่เหมือนกับที่นักเรียนไปเสี่ยงทุกที่ แต่เซียมซีของครูเนี่ยมันจะมีใจความสำคัญอยู่ข้างในนี้ ใจความสำคัญคืออะไร ก็มันจะมีแต่ละเลขเนี่ย มันจะมีเนื้อเรื่องอยู่ในนี้ จะมีนิทานให้นักเรียนอ่าน แล้วให้นักเรียนจับใจความสำคัญว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวครูจะขอตัวแทนเพื่อนหนึ่งคน ออกมาเสี่ยงเซียมซีแล้วมาอ่านนิทานให้เพื่อนฟัง อ่ะ ใครคะ
ผมครับ
ออกมา อ่ะ โกศลมาเสี่ยงเซียมซีก่อน อ่ะ เขย่า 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 โอ้
อันนี้ครับ
อันนี้หมายเลขที่ 8 หมายเลข 8 อ่ะ โกศลไปอ่านเนื้อเรื่องที่ 8 ให้เพื่อนฟัง
ในมุมเงียบของห้องสมุด มีเก้าอี้ไม้ตัวเก่าที่ไม่มีใครนั่ง
อ่ะ ตอนนี้เพื่อนอ่านเสร็จแล้ว อ่านเนื้อเรื่องจบแล้ว ครูจะถามว่า ในเนื้อเรื่องใครคะ มีตัวละครหลักคือใครคะ แพรว แพรวทำอะไร นั่งเก้าอี้ที่ไหน
ทุกคนหลับตาก่อน หลับตาก่อนนะ ไม่ต้องเอามือปิด ลืมตาขึ้น นั่งหลังตรง หันมาดู คำแรกนักเรียนอ่านให้ครูฟัง คำที่สอง หลังจากนี้คุณครูจะให้นักเรียนเล่นเกม เล่นเกมอ่านหนังสือ ดูฟังเหมือนจะไม่อยากเรียนเลย แต่มันจะสนุกนะ เลือกหนึ่งแผ่นค่ะ เลือกคนละหนึ่งแผ่น
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการผันวรรณยุกต์นะคะ ตอนนี้นะคะเราได้ผันวรรณยุกต์ครบหมดแล้ว คุณครูจะขอตัวแทน สระแรกคือสระอา ใครจะเป็นตัวแทนออกมาอ่านสระอาให้เพื่อนๆฟังคะ
ผมครับ
เมียเมีย อ้าว ผันสระอากัน เริ่มครับ
กอ อา กา
วันนี้คุณครูมีเกมกิจกรรมมาตราตัวสะกดนะคะ มาให้นักเรียนเล่น เดี๋ยวเราจะมาลองแข่งกันว่า คุณครูจะให้นักเรียนหาคำ หาคำในนี้นะคะ ใครเจอคำที่มาตราตัวสะกด เช่นแม่กด ใครเจอแม่กดก่อนให้กดกระดิ่ง แล้วเอามาติดในนี้ โอเคไหมคะ เดี๋ยวนักเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแจกใบงานเลยนะ เป็นสมุดเล่มเล็กของนักเรียน เดี๋ยวเราจะทำด้านใน